นะครับต้นทุเรียน ของวัดซำขี้เหล็ก
อู้มีแต่ปวดมันหลาย
150 ต้นครับ ต้นละไม่ต่ำกว่า 20 ปี
แม่บอกมันแนมเห็นชัดเลยบ่
เห็นแล้วเนาะ
นะครับ
โอ้ย แต่คือดาบมันยาว
บอกว่าขันมันยาวเนาะขันมันเป็นแบบขันยาว
ผมต้องไปกราบนมัสการ เจ้าของสวนมาให้ความรู้นะครับแต่ว่า น่าจะเป็นการรบกวนก็เลยไม่ไป
เอาแบบที่เป็นช่วง มันอยู่เป็นช่วง
มาเบิ่งต้นน้อยครับต้นน้อยต้นนี้ปลูกไม้แท่นต้นใต้แล้ว อันนี้น่าจะประมาณ2 ปี เสร็จนี่ครับนี่2 ปีปลูกแทนต้นที่ตายไปแล้ว ต้นทุเรียนมีอายุกี่ปีครับ ถึงจะโค่นลง
ส่วนมากก็20 ปี
20 ถึง 30เนาะ วันนั้นเห็นอยู่สวนลุงเสริม20 กว่าปีนะ
ขึ้นอยู่กับ
รุ่นนี้แหละ20 กว่าปี
มันสมบูรณ์
พอเกินไปนั้นมันจะไม่ออกลูกนะลูกมันจะน้อยมันจะ
ดี
อันนี้น่าจะ20น่าจะต้นนี้น่าจะ เกือบ30หรือไม่ก็30 กว่า
แม่นด้วย รุ่นเดียวกันด้วย
รุ่นเดียวกันหมด แต่ว่าต้นนี้จะไปแล้วนะ จะไปแล้วต้นนี้นะ เริ่มบจับดอกแล้วไปดูไปเรื่อยๆ ช่วงเวลาว่างๆ โอ้นี่ครับหน่วยต่ำๆครับนี่ มาไหมพี่น้องเบิ่งหน่วยทุเรียนต่ำๆโอ้ย สุดยอด สวนทุเรียนวัดซำขี้เหล็กครับนี่ ครับต้นนี้ใช้สปริงเกอร์แค่2 ตัว สปริงเกอร์จะใช้กี่ตัว เยอะมากขนาดไหนเนี่ยต้องดู ขนาดต้นนะครับ ระดับนี้ใช้2รัศมีต้นรัศมีร่มเงาประมาณ3 เมตร เส้นรอบลำต้นนี่ประมาณ ใส่วัดอยู่ใส่มาใส่มา50ประมาณ80 เซนประมาณ 70-80 เซน ใช้สปริงเกอร์2 ตัว โอ้ต้นนี้ลูกดกแฮง ต้นใหญ่ ระยะห่างการปลูกเนี่ย6 เมตรครับมาตรฐาน1 2 3 4 5 6 6 เมตรครับระยะห่างปลูก6 เมตร6 เมตร6 ถึง 8 เมตร แต่ถ้าให้ต้นใหญ่จริงๆก็10 เมตร6 ถึง 8 เมตรครับระยะห่าง อลังการงานสร้างสวนทุเรียนครับ เห็นไหมครับ ต้นไหนที่โค่นลงแล้วก็จะปลูกแทนใหม่ ไปเป็นแถว สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้สิมาพามาเบิ่งสวนทุเรียนครับนี่ สวนทุเรียนอยู่ในวัดซำขี้เหล็กนะครับมีของแท้แล้วครับนี่ น่าจะประมาณ20 กว่าปีต้นทุเรียนไม่ต่ำกว่า20 กว่าปี นะครับแนะนำให้พี่น้องฟังในอย่างนี้มันคืออย่าง
นี่ครับ อันนี้ เกินหน่วยนะครับ ถ้าต้นมันก็สิเป็นงา
<laughs> หน่วย
นี่หน่วยนี่คือมันบ่สมบูรณ์นะมันสิตกลงนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยจะยากนิดนึง อันนี้น่าสิหลายปีแล้วครับ
ครับพี่น้องไปเบิ่งต้นทุเรียนมันนี่ มาเบิ่งต้นที่ มันทันได้ออกหน่วยนี่
ของวัดเขาบ่ให้เก็บไป
อันนี้เฮ้ย
ได้
เฮ้ยสั่งมัน สั่งมันสั่งมันเดี๋ยวเบิ่งนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่เร็ว มาแนะนำทางนี้แน่นี่
เราจะไปลงไหนเดี๋ยวเขาสิตามหา
คอยตัดออกอยู่ดอก หยุดเสียงไว้กับภาคใหม่นะ บ่ได้มีคนเขา
อันนี้ปลูกไม้วันนี้ทุเรียน
อันนี้ปลูกได้ประมาณ น่าจะ3 ปีไป3 ปีนี่
ดิน
เฮ้ยหูยัง
หมา
เหมือนมีสัตว์เลี้ยงไอสัตว์ป่ามาอยู่นะ มาดูต้นทุเรียน3 ปีเนี่ยเขาจะใส่สปริงเกอร์ตัวเดียว หรือต้นทุเรียน20 ปีใส่สปริงเกอร์กี่ตัว
ใช่
ใส่สปริงเกอร์กี่ตัวต้นทุเรียน20 กว่าปีนี่
มาถามกันเองก็สิ
ก็นับภายในต้นนั้นนะ โอ้โหของแท้แล้วครับนี่ สุดยอดบรรยากาศ
ทุเรียนจิ๋ว ทุเรียนจิ๋ว
ทุเรียนเนี่ยก่อนเดี๋ยว
อย่าง
ทุเรียนจิ๋วเหรอ
ทุเรียนจิ๋ว
เรียนจิ๋วครับทุเรียนจิ๋ว
โลนครับมันโลน
นี่ครับนี่มันจะสลัดทิมนะครับเด้อเพื่อให้ลูกมันดก ไอ้ลูกที่มันดกมันจะสลัดทิ้ง เพื่อให้ลูกมันสมบูรณ์มันใหญ่ ไปอีก เอาแบบน้องมาเด้อมาเที่ยวสวนทุเรียน
ตรงนี้
ขุนหาญศรีสะเกษ
ต้องการ จองทุเรียนนะครับ
มานี่ มาอธิบายลูกนี้หน่อยมันคือลูกอะไรนี่ ทำไมมันอยู่โดดเดี่ยวใต้ต้น
อันนี้ก็คือลูกทุเรียนครับ ที่จริงมันจะออกมา
เยอะ
เยอะ แล้วเขาก็จะเอาเก็บที่ลูกสมบูรณ์ที่สุด ก็จะตัด
เหลือไว้ลูกเดียว
นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ให้แย่งอาหาร แย่งอาหารครับ
หมดอ่ะ โอ้หน่วยทุเรียน พี่ทั้งพี่ยังหลายแห้ง ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
โอ้ปลูกหลายปีแล้วเนี่ย
โอ้ยมาต่ำกว่า20 ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผลละ สมัยสวนลุงเสริมกำลังดังๆ นะครับพี่น้องหน่วยทุเรียน เอาละครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ไม่สูงขึ้นออกลูก แล้วไปเนาะ
อันนี้ของวัดบอก ที่วัด